ทุกคนครับ พูดไปใครจะเชื่อกิลเดอร์ใน patch ปัจจุบันยืน offlane ได้ ยืนกลางโคตรโหด และยืนโรมมิ่งโคตรจะป่วนกวนตีนเลย หลังจากที่ผมได้ไปทำการทดลองกิลเดอร์ใน rank มานะครับ re-rank ปุ๊บ ผมเล่นขึ้นคอนเลยในวันเดียวนะครับ สิบ เกม ชนะ เก้า เกมบอกเลยครับว่ามีตำแหน่งที่โหดสุดๆสำหรับมันอยู่ เล่นยังไงเดินเกมประมาณไหน rune ไอเทมเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเจครับ แล้ววันนี้มาอยู่กับหนึ่งในตัวละครลูกรักของผมนะ ถ้าใครติดตามผมมานานจะรู้ว่าผมเนี่ยเบียวกิลเดอร์ทุกสมัยนะครับ ตั้งแต่สมัยต่อยป้อมสามทีแตก สมัยต่อยแล้วติดคิหกเจ็ดพันนะครับ หรือว่าสมัยนี้ที่ผมมองว่ากลับมาแล้วกลับมาแน่นอนเก่งและปวดและกวนมากๆ และถ้าคุณเล่นก่อนที่คนจะฮิตได้ดาวฟรีแน่นอนครับ แต่เดี๋ยววันนี้ก่อนจะให้ไปดู rune ไอเทมพลังแฝงเนาะมาดูกันก่อนว่าถ้าเล่นกิลเดอร์ใน patch นี้เนี่ยเราควรที่จะเล่นประมาณไหน เดินเกมประมาณไหน ใช้สกิลยังไงนะครับกิลเดอร์ต้องบอกนี้ก่อนว่ามันถูก rework มานะครับทุกคนทำให้ระยะการโจมตีปกติของมันเนี่ยไกลขึ้นมันจะตีแบบนี้เลยนะครับตีครบสามทีเป็นการชาร์จต่อยไปตามปกติ แต่ครับมันมีสิ่งที่ nerf มาคือเวลาเราตีครบสามทีหรือใช้สกิลหนึ่งไปนะครับเวลาต่อยเห็นไหมมันจะช้ามากๆอืดมากๆและอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าถ้าผมออกของเพิ่มความเร็วในการโจมตีล่ะครับพี่เจ มันจะช่วยไหมครับพี่เจน้องเจนะก็อย่างนี้ครับของเพิ่มความเร็วในการโจมตี จะทำให้กิลเดอร์อันนี้ผมออกแบบเพิ่มความเร็วอย่างเดียวนะไม่ได้สนใจดามง damage อะไรเนาะของที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีครับทุกคนจะช่วยทำให้กิลเดอร์เนี่ยมี attack speed เวลาตีปกติได้เร็วขึ้น แต่จังหวะที่ชาร์จก็มันจะแบบ โคตรเสียเวลาให้ผมบอกเลยโคตรเสียเวลาเลยเพราะงั้นครับใครที่เล่นกิลเดอร์สายรองเท้าตีเร็วชว n เดอร์หรือเอากิลเดอร์ไปฟาร์มป่าอยู่ แบบปัญญาอ่อนตามผมใน patch ที่แล้วแล้วมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า patch นี้เล่นได้ยากขึ้นนะครับ patch นี้ทำพวกนั้นได้ลำบากขึ้น แต่สิ่งที่ถูกเพิ่มมาคือในส่วนของสกิลสองครับสกิลสองของกิลเดอร์ครับทุกคนมันคือการยิงบาซูก้าไปเหมือนเดิมแต่ระยะเห็นไหมว่าระยะมันไกลมากๆนะครับแล้วก็เวลายิงโดนเนี่ยมันจะมีอุกกาบาตทำ damage over time กัดจึ๊ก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 เป็น damage แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้ครับทำให้กิลเดอร์ผมมองว่ากลับมาเล่นได้แบบโคตรๆเลยตำแหน่งที่ผมนิยมเอาไปเล่นนะครับจากการที่ลองมาสิบเกมเนี่ยก็คือผมเอาไป offlane แล้วเอาไปโรมมิ่งก็ทำแล้วนะเอาไป mage ก็ทำแล้วแต่ผมมองว่า offlane อ่ะดีสุดเพราะอะไร offlane ถึงดีสุดรู้ไหมทุกคนเพราะว่ากิลเดอร์ถ้าเอาไปยืนกลางอะครับสังเกตเวลามันตีนะครับเชียกูต้องกูต้องเอาของออกก่อนเอาของออกก่อนสังเกตเวลากิลเดอร์ตีจริงๆอะครับมันจะตีช้ามากครับแล้วในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับมันจะมี damage ในการเคลียร์ creep ที่กระจอกงอกง่อยมากๆทำให้ความสามารถในการเคลียร์เลนกลางเนี่ยด้อยกว่า mage meta เกือบจะทุกตัวในตอนนี้เพราะงั้นถ้าเอาไปยืนเลนกลางยืนได้ไหมยืนได้เก่งไหมเก่งแต่กว่าจะเก่งคนอื่นเก่งก่อนแล้วเราอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้เพราะงั้นผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปเลนกลางโรมมิ่งได้เหมือนกันนะครับโรมมิ่งก็เอามาแบบปาสกิลสองตอดๆโป๊กๆไปแต่ว่าถ้าจะให้มี damage เข้า fight ดีๆป่วนหนักๆผมว่า offlane กำลังแจ่มเลยครับในส่วนของเซตไอเทมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาพาทุกคนมาจัดไอเทม patch นี้กันก่อนอย่างที่บอกของตีเร็วไม่ได้แล้วนะครับชวายแฮนเดอร์อะไรพวกนี้ไม่ work แล้ว ก็เซตไอเทมที่จะออกนะครับ ถ้ายืน offlane ผมแนะนำแบบนี้ เราเนี่ยจะไม่หือไม่อือไม่บวกอะไรกับเขามากในช่วงต้นเกม นะครับ ด้วยความที่ว่าเราเป็นตัวละครที่จำเป็นจะต้องมีของกลางเกม late game เราจะเก่ง ต้นเกมเนี่ยเราจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown ไปเลยครับ เพื่อที่จะให้สกิลสองยิง missile ของเราเนี่ยยิงไปโดน creep ยิงไปเคลียร์ creep เราจะทำหน้าที่แค่นั้น เราจะไม่ได้ไป solo queue ไปไล่ kill หรือกดดันเลนอะไรหนักขนาดนั้นนะครับ ต้นมีแค่ Flashy Boots หลังจากนั้นครับให้ขึ้นมาเป็นในส่วนของ Agony Agony เนี่ยบวก damage บวกลด cooldown เนาะบวกพลังชีวิต แล้วก็เวลาสกิลโดนศัตรูมันก็จะคอยกัดกัดทำ damage นะครับเหมาะกับสกิลสองที่ปรับมาใหม่ยิงอุกกาบาตโดนปุ๊บมีอุกกาบาตอยู่ข้างล่างทำ damage AOE ตรงนั้นก็จะติด Agony ได้นานขึ้นด้วยใส่ศัตรูนะครับพอมีไอเทมสองชิ้นนี้เสร็จปุ๊บเราจะมีลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับหลังจากนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ออกไปในส่วนของ Platinum Gauntlet อันนี้นะครับมันจะลด cooldown เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์พอมีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์มันจะลด cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากนี้ครับเกมเริ่มสนุกขึ้นแล้วเราเริ่มที่จะ ไปบวกไปไล่ทำ damage ได้ละ ซึ่งการทำ damage ของเราก็อย่างที่บอกครับว่าเราจะแค่ยิงสกิลสองเข้าไป ยิงสกิลสองเข้าไป ยิงสกิลสองเข้าไปศัตรูเข้ามาใกล้จริงๆอาจจะพุ่งสกิลหนึ่งเพื่อไปชาร์จต่อยได้แต่การชาร์จต่อยของเราค่อนข้างที่จะกากมากๆใน patch นี้ก็พยายามสกิลหนึ่งอ่ะถ้าใช้จริงๆก็ใช้แค่สกิลหนึ่งพุ่งเข้าไปแล้วเปิด ulti สกิลหนึ่ง flicker เปิด ulti สกิลหนึ่ง flicker เปิด ulti แค่นั้นก็พอนะครับออกไอเทมได้สามชิ้นนี้เสร็จปุ๊บนะหลังจากนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ออกเป็นไอเทม damage ล้วนไปเลยเพราะกิลเดอร์ patch นี้เนี่ยถ้ายืน offlane ผมว่าเราคาดหวังในส่วนของ damage อยู่แล้วเนาะก็มีลด cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชิ้นต่อไปก็ Boomstick ได้เลยนะครับในการเร่ง damage แล้วก็เป็นในส่วนของมงกุฎแล้วก็ต่อมาก็เป็น Staff of Null แต่ว่าถ้าเกมนั้นเนี่ยเจอศัตรูออกกันเวทมาเร็ว ออกเกาะเขียวออกทรอยมาเร็ว ให้ขึ้นเป็นในส่วนของ Staff of Null ก่อนนะครับในการเพิ่มพลังเวท ลด cooldown แล้วก็เจาะเกราะเวทศัตรูทำให้เราเนี่ยยิงศัตรูเข้าต่อศัตรูได้ดี และบอกเลยครับว่าสกอร์เราสวยแน่นอนถ้าออกของประมาณนี้ หลังจากออกเซตนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่าเรามีลด cooldown ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมพอเราออกของครบเสร็จปุ๊บเราจะขายในส่วนของ Platinum Gauntlet ทิ้งครับเพราะ Platinum Gauntlet เราเอามาแค่เพิ่มความสามารถในการลด cooldown ให้เราเนี่ยมีใช้สกิลได้บ่อยขึ้นในช่วงต้นเกม แต่ในตอน late game เนี่ยผมแนะนำนะว่าให้ออกไปในส่วนของสมุดเขียวไปเลยครับ เพราะสมุดเขียวเนี่ยบวกพลังเวท บวกลด cooldown เพิ่มนะนอกนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันยังบวกทุกพลังเวทร้อยหน่วยเนี่ยจะบวกความเสียหายเพิ่มขึ้นและลดความเสียหายมากขึ้นด้วยทำให้กิลเดอร์เนี่ยสามารถที่จะมี damage ได้แรงมากขึ้นนะครับแล้วก็อึดมากขึ้น ก็เป็นไอเทมที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับกิลเดอร์ในการเอาไปยืน offlane และย้ำอีกรอบว่ามันไม่ได้จ้อจี้แล้วนะครับผมเอาไปลองผมเอาไปเล่นมาเนี่ยแม่งชนะรัวๆจริงๆนะครับคือมันมันโหดอ่ะมันโหดแต่ว่ามันต้องเล่นแบบรอจังหวะรอของรอ timing ในส่วนของพลังแฝงเนี่ยผมก็จะเซตเป็นแบบนี้นะครับควรที่จะเป็นแบบนี้ใช้คำว่า อันข้างหลังอ่ะไม่รู้แต่ข้างหน้าเป็นแบบนี้ Mana Refill ควรมีมากเพราะว่าเมื่อใช้สกิลโจมตีโดนศัตรูฮีโร่นะครับจะฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ ของ mana สูงสุดกิลเดอร์เปลือง mana มากๆครับควรที่จะใช้ mana refill ในการ regen mana ของเรากลับมาในช่วงต้นเกมกลางเกม late game จะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อย จะได้ไม่ต้องออกของเพิ่ม mana บ่อยนะครับแล้วก็อันนี้ผมเอามาเป็น Holy Verdict ในการเจาะเกราะทำให้ damage ในช่วงต้นเกมเนี่ย พอที่จะแรงมากขึ้นนิดนึงนะครับเจาะศัตรูได้ดีขึ้น แต่ถ้ามองถึงรูปเกมตอน late game อันไหนแรงกว่าผมบอกเลยครับว่า Blessing แรงกว่า เพราะ Blessing มันจะบวกพลังเวทจากไอเทมเวท แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ากว่ามันจะไปถึง late game อ่ะผมว่าผมเอา damage ช่วงต้นเกมให้เคลียร์ creep เคลียร์คนได้ดีกว่าจะดีกว่าเนาะก็เลยเล่นเป็น Holy Verdict แล้วก็ต่อมาครับอันนี้เอามาตอดนะครับถ้าเน้นตอดก็เป็น Holy Thunder ถ้าเน้นอึดก็เป็น Sacred Protection อันนี้แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมมองว่า Holy Thunder ปวดและกวนตีนมากกว่าเนาะแล้วก็ต่อมาก็ใช้เป็น Raging Inferno เร่ง damage ครับแล้วก็ Deadly Call ในการเร่ง damage ประมาณนี้ในส่วนของเซตกิลเดอร์ในส่วนของ rune ก็ใส่เป็น Desolate Protect Sustain ก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนจากไอ อันข้างหลังเนี่ยเป็นในส่วนของ rune ลด cooldown ก็ได้นะครับจำชื่อไม่ได้แป๊บนึง นี่ Secret Incantation อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ช่วยเพิ่มพลังเวทแล้วก็ลด cooldown ทำให้เราเนี่ยใช้สกิลสองได้บ่อยขึ้นในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับแต่ตอน late game อาจจะไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไรขนาดนั้นด้วยความที่ไอเทมลด cooldown ของเรามันเยอะอยู่แล้วนะครับในส่วนของเซตไอเทมกิลเดอร์เป็นประมาณนี้ในส่วนถ้าเราเอาไปโรมมิ่งเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเซตตาม top serv เลยก็ได้นะครับเนี่ย top serv เห็นปะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นสาย damage กันแล้วก็มีอึดบ้างแต่ผมว่า ส่วนตัวผมมองว่าอึดไม่ค่อยคุ้มอ่ะอันนี้อันนี้จากความรู้สึกแล้วกันนะครับอาจจะขัดแย้งกับ top serv ในบางคนเนาะก็ประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนของวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมผมอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะขนาดนั้นในตัวเกมนี้เพราะว่าผมเล่นใน live stream แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า กิลเดอร์มันเล่นประมาณไหนเนี่ยดูเซตที่ผมไปเล่นผมแพ้หนึ่งเกมอย่างที่บอก นะครับก็จากที่ไปเล่นนะครับแนะนำแบบนี้ก่อนเข้าเกมแล้วกันว่า เคลียร์ creep ฟาร์มหาของกลางเกมเดินบวกกับเพื่อนเดินบวกกับเพื่อนปาสกิลตอดอยู่ข้างหลังตอดอยู่ข้างหลังมีจังหวะบวกได้สกิลหนึ่ง flicker เปิด ulti ยัดหน้าศัตรูจบแค่นั้นครับดาวฟรีอีสปอร์ตแน่นอนประมาณนี้ครับเดี๋ยวไงขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับเข้าไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผม มันอยู่ไหนนะ ไอปรับแบบนี้มันเหมือนปรับให้ยืน offlane ได้อะเนี่ยเคลียร์ creep เยอะเนี่ย แต่ว่าข้อเสียของกิลเดอร์ patch นี้มีนะครับเวลาใช้สกิลสองเนี่ย ถ้าดูดีๆเราจะเห็นวงใช่ไหม วงกำหนดอยู่อีกทีมก็เห็นนะอีกทีมก็รู้ว่าเราจะยิงสกิลสองไปนะครับ มันก็สามารถที่จะแบบคาดคะเนหลบสกิลสองเราได้อะ อันนี้ก็ต้องระวัง มันบวกกันยับเลยเฮ้ย จริงๆกูไม่มาก็ได้นะ เสียเวลาที่ไหน มาไหมเนี่ย เปลือง เปลืองเวลาฟาร์มด้วย แม่งชีวิต ยังดีครับ คีปไม่ตีกันตุย โอ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มูลาด
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
มูลาดตำแหน่งอะไรวะ
กลับบ้านก่อน
ไม่มายืนกับผม
An enemy has been defeated.
ผมว่าผมถอยก่อนดีกว่า <laughs> ดูไม่ค่อยปลอดภัย มานาหดหู่ไหม <laughs> มันเปลืองมานานะตัวเนี้ย เนี่ย จังหวะไฟใหญ่วาร์ปกลับบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็ขี่เจ็ตสกี ไปบวก ดีกว่าเยอะเลยเนี่ย เวรกรรม โอ้เกือบ ไปละ ตัว late game ต้นเกมกูไม่สู้นะกูบอกก่อน กลับไปฟาร์มดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ๊ย เชี่ยไม่โดนว่ะ
Double kill.
สกีสยองไป สกีขี่ไปบวก เอาจริงผมว่ายืนเลนต่อยปกติก็ได้นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ใช้สกิลแม่งเปลืองอะ
An ally has been
ไอ้มูหลาดบวกไม่หยุดเลยวะเฮ้ย แล้วตัวผมข้อเสียเลยนะ ยืน offlane มันเคลียร์ creep ไม่เก่งครับเนี่ย ดูดิ ดูดิ งุงี้
ฝากดูแลป้อมด้วย
<laughs> เดี๋ยวดิ
ฝากดูแลป้อมด้วย
กว่า creep จะตายครับ เราจะตายก่อนไปเนี่ย หมายบอลจริงมาโซ มูหลาดอยู่ไหนวะ มูหลาดแม่งไม่ยืนกับผมเลย กูเหงานะเนี่ย กูหยิบมายืน offlane ไอ้เจ้ามึงวิ่งไปไหนเนี่ย เฮ้ย กลับมาก่อนเพื่อน เออ กลับมาหน่อยเพื่อน โอเค
เลือดของฉันเหลือน้อย
Bring back the gold standard.
ไปละ ไปละ อยากจะเล่นก็เล่น ดีคุณเจสวัสดีครับ ทำไมยืนชาร์จนานมันปรับมาใหม่ครับ เพราะว่าสกิลสองมันเนี่ยไกลจัดเลยนะ เวลาสกิลสองมันไกลขนาดนี้มันก็ได้อย่างมันก็เสียอย่างครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยสกิลแม่งไกลสุดสายตาเลยนะ
Your tower has been destroyed.
แล้วก็โล่ก็หายนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ข้อดีคือ
super creep กำลังถูกส่ง
ยิงจากระยะไกลแค่นั้นเลย
The Midas
นอกนั้นก็ข้อเสียมันเลยครับ <laughs> ข้อดีนิดนึง ข้อเสียเป็นโหล แต่ข้อดีจริงๆคือจังหวะไฟใหญ่นี่แหละ คิดว่ามึงจะแบบมาดุกดิกดุกดิกอะไรกับกูหน่อย ไปละไปละไปละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันไม่หมุนทวนกาลเวลาด้วยเหรอ คิดว่ามันจะหมุนทวนนั้นนะ อิกกี้ล่อไปเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วคนดู สรุปมันดีไม่ดีมันดีครับสำหรับผมมันดีมากเลยครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะกิลเดอร์มึงไม่ต้องเข้าไปนัวใน fight มึงยิง skill ให้โดนอ่ะเนี่ยแค่นี้ <laughs> ยิง skill ให้โดนหนึ่งก็เก่งอะ ไม่น่ารอด
An enemy has been defeated.
คือเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆอ่ะตอนเวลามันผ่านไปเรื่อยกิลเดอร์มันจะแบบเบ่งกล้ามไปเรื่อยๆกล้ามตูดมันจะแน่นไปเรื่อย
You have defeated an enemy.
กูยังไม่ทันเบ่งกล้ามเลยใช่ กูยังไม่ทันเบ่งกล้ามตูดแน่นให้ลูกเพจดูเลย ออกของว่าออกเทือกๆนี้น่าจะน่าจะพอได้อยู่ครับ ลด cooldown
Hmm, note to self, golden armor is
เนี่ย
An enemy has been defeated.
น่ะ น่ะ แล้วถามว่ามันเก่งตรงไหนมันเก่งตรงนี้แหละครับ ระยะมันแบบช่วยเพื่อนได้อะ ผมว่ามันหายากนะตัวระยะแบบเนี้ย ไม่มีดีกว่า <laughs> กูอย่าใช้คำว่าหายากเลยมันไม่มีครับ เนี่ยระยะเงี้ย ระยะเนี้ย
Ultimate.
<laughs>
An enemy has been defeated.
เนี่ย เล่นระยะเนี้ยครับ
Your team has destroyed a tower.
ใครจะมาเล่นกับคุณอ่ะผม ถามจริง
Your team has destroyed a tower.
มันไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ ตอดโป๊กตอดโป๊กตอดโป๊ก ตอดโป๊กตอดโป๊ก
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ตอดโป๊กตอดโป๊ก เจ๊ง
Double kill!
แทงให้แทงให้แทงให้
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ทำอะไรเลย
Team has destroyed a
<laughs> ไม่มีมานาแล้วว่ะโทษที ไอเชี่ยมันหมุนทวนกาลเวลา
Ultimate! An ally has been defeated.
ระยะตีไกลมากระยะ skill ก็ไกลขึ้นอีก ก็เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามัน fight ใหญ่มันเก่งครับ fight เล็กมันอาจจะดูแบบไม่มีอะไรหรอกแต่ fight ใหญ่มันยังโหดทำไมเล่นชิวจังครับตัวมันตัวมันโหด ตัวมันโหดแล้วตัวมันแบบต่อนอกระยะครับ
An ally has been defeated.
Standard.
น่ะ สุดระยะ สุดระยะแขน ตีป้อมกับมันไหมเพื่อน
Destroyed a tower.
วันๆมันไม่ทำอะไรละ วะ
Onslaught.
วะ เนี่ย โคตรง่ายคุณดู ผมรอจิ้มอย่างเดียวเนี่ยเจ๊ะ
Been defeated. Double kill.
แอบดูที่รูเดิม
Kill.
โอ้โหฟิกยัด แล้วก็ เจ๊ง
Onslaught.
เจ๊งยับ เจ๊งไม่เหลือเชื่อแล้วละชีวิต
Shut down.
เห็นรีมิกเล่นตัวนี้ผมเลยไม่ได้ลองเล่นอ้าวทำไมอะ มิกเล่นก็ว่ามันน่าจะมีของนะมิกเลยเล่นนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
This needs the Midas touch.
ไม่เอาอะไรทั้งนั้น <laughs> ชีวิต ชีวิตกูซอยอย่างเดียวกูซอยอยู่ข้างหลังเดียวโป๊ะ damage ไม่ได้แรงนะ แต่ยิงไปเรื่อยๆก็เจ็บแบบ ผมว่า damage มันประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ร้อย นอกระยะ ชีวิตมีแค่เนี้ย ยิง skill เข้ารูไกลๆมันไม่มีใครมาแบบมาหยุด skill เราแล้วอะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
<laughs> มันมันจุกจิกครับผมบอกเลยมันจุกจิก มันจุกจิกดุกดิก ระยะมันไกลเกินอะเอาง่ายๆนะดูดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมต้องทำอะไรมากกว่านี้ไหม ผมถามจริงผมต้องทำอะไรมากกว่านี้ไหม ผมแค่ตอดไป ใส่ mana refill พลังแฝงมาตอดไปเรื่อยครับ
โจมตี
เนี่ย
มูรา
อืมเอาเลยจัดการเลย
Destroyed a tower.
<laughs>
Bloodbath.
เชื่อชีวิต ง่ายจังวะ เล่นกิลเดอร์มันง่ายจังวะคนดู skill สองโหดกว่า mage ปกติ ผมบอกนะกิลเดอร์มาแน่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
คือผมไม่ได้เข้า fight อะ หมายถึงตัวผมไม่ได้เข้าแต่ skill ผมลึกละ นะกูอยู่แค่นี้ skill กู
Onslaught.
เฉย
Dominating.
แรงจัด
Double kill.
หมดครับ ไม่ต้องทำเลยเลยโคตรง่ายผมว่าชาร์จ passive ช้าผมไม่ได้ต่อย passive ด้วยซ้ำอะครับคุณดู เห็นผมต่อย passive ว่าผมต่อยแค่กับ creep นะ แพทนี้ไม่เก่งนะครับกิลเดอร์ชื่อคลิป <laughs> เฮ้ยมีคนสกอร์ศูนย์ไหนเชื่อไล่ออกไล่ออกเลยไล่ออก คุณไม่ได้เป็น the face ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่สกอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเหงาอุ้ยเฮ้ย รางวัลสามดาวอ่ะคนดู <laughs> ง่ายว่ะเชื่อ
Come and get scorched.
ง่ายว่ะ <coughs> ไม่ได้ เอ็ม วี พี แต่ได้สามดาว <coughs>